สวัสดีค่ะ ก็คือวันนี้หนูตา มาเล่าเรื่องเกี่ยวกับกำเนิดนางสีดาให้กับเพื่อนๆของเราฟังค่ะ อันนี้ได้เรื่องมาจาก เรื่องเล่ารามเกียรติ์ค่ะ ของ พระพุทธยอดฟ้าตุลาโลกค่ะ เรื่องนี้ค่ะ ก็คือเริ่มแรกนะคะ ก็คือ ไอ้นางคนนึงก็คือแบบไอ้กาพระราประตูเนี่ย มันไปเก็บข้าวจากเมืองของพระราม แล้วก็พอจะไปได้แล้ว ก็เอาไปให้นางมโทนางมโทก็ แบบอีตรงไหนก็รู้แหละ ก็ท้องเฮ้ยเลย แล้วก็ตามธรรมเนียมของ กษัตริย์พวกนี้กังโกโรไง ก็เลยต้องให้พิเภกเนี่ย มาช่วยดูดวง แล้วก็ พิเภกก็บอกว่าหาแล้วมันได้หรือยังนะเป็นไงบ้างนะแล้วก็ โอ้เฮ้ยด่างดวงดีมากว่าแต่เลยได้แบบ มีสามีที่ดีมากๆแล้วก็พอมาผูกกับพี่แล้วก็คือทศกัณฐ์เนี่ย เดี๋ยวพี่แล้วก็ผูกกับเมืองอีกโอ้โหทำได้ไปทักกระดูกวัวเลยจ้าก็ ให้นางคงนองพวกปลาขัดพอดีเลยแล้วก็นี่เป็นเธอทำอย่างนี้นะโอ้โหว่าไอ้ ไปเพี้ยหมดเลย
จากนั้น
แล้วก็ พอว่าไปมาก็
ขอ ไล่
ทศกัณฐ์ว่าได้งั้นดูรอบหนึ่ง
เป็นตัว
ก็ลวกหมดเลยแล้วก็ พอดูแล้วว่า
บังคับอีโว
ไอ้พวกพระพวกนี้ว่าโอ้ยถ้ากันไม่ดีแล้วนะ
สวิตช์โหมดต้องจ่าย
มันก็เป็นเหมือนกัน ก็เลยพิเภกก็เลยเหลือว่า ให้เป็นร้อยน้ำไปเลยจ้าเลยได้ตกเผ็ดตกข้าวไปเลยได้ได้ค่ะนี่ก็คือค่าทิ้ง
สามารถถูกยกเลิกและลดความเสียหายได้
แล้วก็หลังจากนั้นหนึ่งวันผ่านไป
แล้วก็ double tap
มันผ่านไปใช่ไหมแล้วก็
เจ็ดเหรอ
พี่เพกกับทศกัณฐ์เนี่ย ก็แบบเดิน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 มาใช่ไหมแล้วก็ เอาผ้าอบแล้วก็ใส่นางสีดาเข้าไป แล้วก็ปิดผ้าอบ แล้วก็ เอานางลอยน้ำแล้วก็นางก็โอ้โห ดวงดีมากเป็นว่าทำบุญภาษากลางนะ แล้วก็ พระนางรัศมีดูดีอีกโอ้โหได้ไปโชคดีขนาดนั้นแล้วก็ พระเพื่อนหลายว่าช่วยดูแลไปเรื่อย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 แล้วก็เดินไปถึง พระฤาษีชนก พระฤาษีชนกก็คือเป็นเคยเป็นกษัตริย์มาก่อนแล้วกันนะนี้ง่ายๆเดี๋ยวถ้าเกิดเราเยอะเกินไปก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลย ลอยไปเรื่อยเรื่อยไปเรื่อยก็อยู่อย่างดีจ้าแล้วก็ลอยไปเรื่อยแล้วก็ไปถึงแม่น้ำเนรัญชรา แล้วก็ได้เจอกับ ลงท่าน้ำแล้วก็ได้เจอกับ พระฤาษีชนกแล้ว พอพระ ฤาษีชนกอะเห็นแล้วก็ ตาลุกวาวเลยตาว่าโอ้เป็นทองขนาดนี้เลยวางไว้ตรงนี้นี่แล้วก็ ฤาษีเขาก็
อย่าตีหนู
ลงมาแล้วก็กระโดดแบบท่าไหนไหนไม่รู้ว่าแบบ
อะ
ไปตายมากแล้วก็โดดลงไปปุ๊บ
พ่อเหรอ
แล้วก็พยายามปุ๊บโอ้โหหยิบพระอบมา แล้วก็ว่าเอ๊ะใครมาแล้วก็เปิดมาเอ้า ไอเด็กคนนี้มันมาจากไหนแล้วก็บอกให้ว่า พระฤาษีเนี่ยเธอเป็นคนมองในแง่ดีมากก็คือว่าเอ๊ะเดี๋ยวพ่อเขาไปทิ้งไว้เดี๋ยวมันเป็นไงนะจริงๆแล้ว
ตี
แล้วก็เอาจริงๆอะก็คือ
ดับเบิลนะ
เด็กคนนี้
ไล่กาวแพรรี่
เป็น แบบ ต้นเหตุใหญ่
ป้องกันตัวการ์ดหนึ่งใบ
ในเรื่องการถัดไปหลังจากนั้น แล้วก็ พระฤาษีเขาก็เฮ้ยเด็กน่ารักดีก็ขออธิษฐานว่า ขอให้นิ้วฉันมีนมไหลออกมาหน่อยนะแล้วก็
ตีข้ามตัวนี้
อธิษฐานอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้โหนมไหลจ้าแล้วก็ช่วยดูแลลูกไปตื้อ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 พักหนึ่ง
สี่สาม
นางฤาษีนกว่า เฮ้ยเราต้องบำเพ็ญตปะพวกนี้ดีกว่าเราไปเทศประดูเลี้ยงเด็กพวกนี้ถ้าเกิดเราเลี้ยงเด็กพวกนี้มันก็
สอง เท่าไหร่
ไม่ดีนะเดี๋ยวก็อยู่กับเด็กไปเรื่อยๆ แต่ว่า
ไม่ต้องฮิวแล้วเว้ย
อ่ะ ก็คือในขณะนั้นก็มีนายโสมอยู่
ไม่เอาจริงๆนะ
แล้วก็ เรียนนายโสมว่า
เอาจริงๆนะเขาเป็น Sonic Mode อยู่ก็ได้จากนั้น Sonic Mode มี
นี่ ช่วย
move มาช่องกลางไง
ขุด
ก็มีโฟสามใบ
ดินที่เป็นหลุมหน่อยนะคะ โดยที่พระศรีนกไม่
แล้วจะไปเปลี่ยนเป็น Blast Mode ทำแป๊ะอะไรวะ
บอกใครเลย ว่า
เอ้ย
พี่แกทำอะไร
ถ้าเอามาเปลี่ยนเป็น Blast Mode นี่แหละไม่งั้นชนะไปแล้ว
แต่ดิไม่รู้เหมือนกันนะดี หาจากนี้เอา แล้วก็
ได้ แต่ iPad
ขุดแล้วก็ให้อุ้มเด็กไปที่ป่าโน่นนี่นั่นแล้วก็ขุดแล้วก็เอาเด็กใส่เข้าไปแล้วก็
อยู่กับพิมพ์อะ iPad อยู่กับพิมพ์เขายังเล่นไม่ได้
ขุดแล้วปิด แล้วหลังจากนั้น
อีตาเขาบอกอีตา
แล้วก็พระฤาษีนกเนี่ยก็ขออธิษฐานอีกรอบหนึ่ง
ไม่ยอม
ว่าเทวดาอารักษ์พวกนี้ถ้าเกิดนางเป็นคนดีแล้วพวกนี้แหละ
เลจีเลือกก่อนเลยมาเลือกเลย
ขอให้มีดอกบัวผุดขึ้นมาเถอะแล้วก็เมื่อ นาง
ล่างสีเหลือง
ไม่ได้สังเกตเอ้ย
1 2 3 4
วันหนึ่ง
5
ลิ้นพัน
6 7 8 9เขาก็เรียกล่าง10ใบเหมือนกันปะ
พระนางรัศมี
ล่าง10ล่าง10
มาดุติไงก็เลย ดอกบัวผุดขึ้นมา
1 2 3 4
ก็
5
เอาพระอบมาวาง แล้วก็ หลายปีไป16 ปีถัดมาแล้วก็
ตาเลจีเริ่มก่อนบ้างไป
พระฤาษีเขาก็ ท่านนึกถึงเด็กคนนั้นจังอ่ะ ไม่เปียวอะไรมาแล้วหรอ ก็เลย ตึ๊ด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 เดินมาหาไปเตรียมกับไอ้คนนึงว่า ให้ไปไถบอก ให้เนี้ย ก็คือให้เทคนกอะแต่ขุดหา ให้เจอเด็กคนนี้ แล้วก็บังเอิญเห็นคนที่ไถนาเรื่อยๆเรื่อยๆ คนที่กับไถนาเพื่อจะไปหาเนี่ยทีนี้ก็เห็นพอดีไงว่า ก็เป็นไอเดียดีนะให้ตั้งชื่อว่านางสีดาดีกว่า แล้วก็ขออธิษฐานรอบที่สามจ้าว่าขอให้เจอนางเธอขอให้เจอนางแล้วก็ขุดบังเอิญเจอ แล้วนะก็โอ้โหยังสาวดีเลยอายุ16 ปีเลยเนี่ย แล้วก็ คิดว่าเอาไปให้กษัตริย์ดีกว่าแล้วก็ แบบเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไปที่กษัตริย์แล้วก็ไปบอกเสนาผู้ใหญ่ ว่าโอ้พอดีเลยแล้วก็ ไอ้ในจักรพรรดิ ในวังนี้ก็ แต่แข่งขัน ไม่รู้ว่าจะ บอกว่ายิงหรือบอกอะไรแบบเป็นยกนัวทุกอย่างเนี่ยแหละอันนี้อธิบายยากนึง ก็เลย ให้ยิงไอ้ยักษ์เปียบดำแล้วก็ถ้าเกิดใครสามารถฆ่าได้ก็คือได้รับนางคนนั้นไปเลยก็คือนางสีดานั่นเอง เรื่องของมีเท่านี้กันนะคะสวัสดีค่ะ